มาเขาเจ้ามาถาม
อืม
หลวงพ่อนอนอยู่ไสวะเอาก็นอนอยู่นั่นแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเดินไว้ดีก็แล้ว
อืม
เอาเขาเจ้าฝังหมด งั้นนั่นดีมันก็แล้วได้สองมือเดียวนะ
อืม
เอา ซอยเหลียวว่าได้เด้อเขานอนติ่งอยู่เพิ่นนอนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้ก็มาตามแนวทางของปู่ไผ่ใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับ มาเน้นนะครับเนาะเอาโค้งสุดท้ายไปเลยของปู่ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ต่องวดปู่เพิ่นก็ให้ไว้แล้วนะครับเนาะคลิปแรกแหกหมาน ต่องวดเพิ่นให้แล้วนี่บัดนี้มามาย้ำโค้งสุดท้ายครับฟันธงเลยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าส่วนเลขสามตัว สีฟันธงตัวใดสองตัวสีฟันธงตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กะ ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับส่วนปู่ไผ่ใหญ่เพิ่นก็อยู่ในวัดนี่ครับวัดเพิ่นสถานที่นะครับเนาะ มีแต่ต้นไผ่ครับเต็มอยู่ครับ เอฟ ซี ครับก็สมชื่อว่าปู่วัดไผ่ใหญ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ แนวทางเพิ่นที่เป็นตัวใดไปฟังจากปากเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ไปนำ ตาม พ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ ปู่เพิ่นก็ โอ้ โอ้ออกมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ บัดนี้แอดกับเพิ่นมาเห็น จอมปลวกใหญ่ๆอยู่ก่อนที่ไปฮอดเพิ่นนี่นะครับเนาะ โอ้ มีขาวๆอยู่นี่พร้อมครับ เอฟ ซี ครับ ไป ปู่เพิ่นออกมาพอดี ครับ ทีมงานก็มาฮอดพอดีครับ
ทางบ้านก็บ่ได้ เออ เอา วาง เอาเสียงวันนี้มันเงิน บอก ลูกชายอยู่บ้าน มาครับครับ ว่างั้นมัน ให้เท่าเรียกกัก
อืม
แม่เท่าเรียกได้ บ่น้อยๆเนาะได้เจ็ดแปดแสนพุ่นเนาะโอ้
โอ้
แต่พอล้านแหมเรา
โอ้
บาดนั้น สมพ่ออันผม ไปซื้อมันเราว่าขายเราว่ามันเต็มบ่นะ
อืม อ๋อ
ธรรมศาสตร์นั่นเขาเจ้า ไปหาเจ้ามือใหญ่
อืมครับผม
โอ้มันบ่เป็นตา
ครับ ครับการนมัสการครับ
สาธุสาธุ
เอาครับผม
อืม
กราบนมัสการ
ครับผม
ปู่
ปู่ไผ่ใหญ่
ปู่ไผ่ใหญ่พี่น้อง
ครับ อ่า เน้นไปแล้วสองตัว ตั้งแต่คลิปแรกแหกมาลงมาเนาะ เมื่อนี้ปูสิเน้นสามตัวให้บ่ครับผม
สามตัวมีตัวนั่นแหละ ไอ้
อืม
สามแปดหกกับ สามเก้าหก
โอ้ครับ
อืม
เป็นจังไดปู บ่ฝันเลยบ่ปล่อยเลขตัวนี้ออกไป
เอ้า ว่าเลี้ยงฝันนั่นปู่ว่าฝันเที่ยดอกแต่พาหัวนี่
โอ
โอ้
้
อืม
คือบ่ฝัน
ฝันบ่เป็น
อ่า
เออ
เป็นเดียวไปนอนไว้
กับ
พวกผีตายโหงก็
เออ
นอนหลับซื่อๆ
โอ
เออ้ แล้วบัดนี้ก็บ่มีอิหยังมาต้องมาหยังเลยบ่ครับ
บ่บ่
โอ้
ผมบ่บ่ปรากฏจักเที่ย
ตั้ง เด้
อืม
อืม
นอนไว้ในผีแต่หวงก็ยังบ่มาหา
บ่บ่
อืม
ไอ้ปีนั้นไปเดินธุดงค์จากจันทน์มา
อืม
อุดร
อ่า
เดือนกับสามมื้อ
อืม
อ่า
ไปนอนอยู่อั่นโคกวิสาเขาเจ้าฝังคน
อ่า อ่า
รถต่ำ
เออ
ใหม่ๆงานที่ดีแล้วเขาก็ได้สองมื้อ
เออ
เห็นมันเปลี่ยนดีก็เลยไปกางไอ้
อืม
กดใส่หัน
ปรากฏ
เออ
อืม
บัดบ่ว่าเบิ่งอั่นเขาเจ้าอั่นเทียนเอาหยังไว้รอฝุ่น
เออ
อืม
รอโพ่นพุ่น
ครับ
อืม ก็สร้างแล้วบ่ฝันหยังได้เลยยายว่าซั่น
อื
เออ
ม
ถามไม่ออกไม่ออกมาถามยามเช้าไอ้
อืม
เออ
ฝันเห็นหยังบ่หลวงพ่อว่าเอ้า
อืม เออ
โอ้ยบ่ฝันบ่หยังเอาโลดมีแต่อันที่เข็บมันงอดล่ะมันมาอยู่นี่ว่า
อืม อื
เออ
มมาเยี่ยมมาหยามนั่นเจ้
อืม
เพิ่นว่าเอ้าตั้งแต่ งานนี้ดีมื้อคืนสุดท้ายนี่ ไทบ้านเขาเจ้าก็ว่าเห็นว่านะเขาเจ้าตาลายซื่อดอก
อื
<laughs>
ม
คืนสุดท้ายเขาเจ้าเห็น
เออ
อ่าส่วนมากเจ้
อ๋อ
มันนั่น รถเหยียบหัวแปรเสียบพุ่นเนาะ
โอ้
ผีตาโหง
อืม
ก็เลยบ่สะเม็นเลย
บ่ นอนอยู่หั่นก็นอนอยู่ไกลหมู่อีกต่างหากเด้
ครับผม
อ๋อ
บ่ได้อยู่ไกลเด้ซุ่มมัน ตายธรรมดาเขาเตียนเผาอยู่ทางหนึ่งนี่
อืมครับ
อันนี้ก็เห็น ถากเปลี่ยนดีบ่สังเกตเป็นผู้ไปนอนก็ได้บ่
อ่า
เออ
สังเกตว่าเขาเจ้า มีธูปมีเทียนไว้ทางนั้น
ครับ
อืม
อืม
ป่านั่นก็เลยว่าเอ้า บ่มีฝันหยังเลยละยายว่าเนาะ ยามมื้อเช้ามาเขาเจ้ามาถาม
อืม
หลวงพ่อนอนอยู่ไสวะนะเอาก็นอนอยู่นั่นแหล้วเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเดินไว้ดีก็แล้ว
อืม
เอาเขาเจ้าฝังหมึก งั้นนั่นดีมันก็แล้วได้สองมื้อเดียวนะ
อืม
เอา ซอยเหลียวว่าได้เด้อก็นอนติ่งอยู่เพิ่นย้อนแล้วนะ
<laughs>
แสดงว่า
บ่ฝันหยังนี่แล้ววัน
อืม
แสดงว่าตัวเลขที่ให้มาถูก ดูดูนี่
อืม
ก็เป็นเลขสูตรเท่านั้น
แม่นมีแต่เลขสูตรบ่มี
โอ้
บ่มีเลขฝัน
โอ
อืม้
เพราะว่า ไอ้พวกเอาสูตรหนึ่งเขาเจ้าก็ เดี๋ยวนี้ซุ่มลูกหลานบอก ให้กลับมาบ้าน
นะ
เราก็บ่อยากกลับเราขาด
อืมครับผม
เราว่าอยู่ฝุ่นมันก็หมู่หลายเด้
โอ้สบายสบายใจเจ้
เออ
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอาไปมาหมู่หลายเด้
เออม่วนบัดนี้
ม่วนกันไปหมู่เลย
เออ <chuckles> เคยเคยไปนั่งเอาจักเที่ยบ่ครับนี่
บ่ มี คันว่าบ่นั่งตั้งแต่เป็นโยมเขาเจ้าเอื้อนไปเป่าโซเคให้
โอ้
อ๋อ
เลยไปเป่าโซเคให้เขาเจ้าแล้วก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าลูบ ไอ้ กกกัน ตะเคียน
อืม
อืม
ข้างบ้านมันกกตะเคียนหลาย
ครับ
อืม
เขาจะไปเก็บเขาจะว่าตัวนั้นตัวนี้ ก็ไปเบิ่งนำเขาเจ้าแล้ว เอ้าพ่อใหญ่คือว่าเห็นว่าเห็นนี่อย่างเดียวนั่น
อืม
<chuckles>
ไอ้ ไปนำเขาเจ้าดูดูนั่น นี่แต่ไปเป่า
โอ้
เทวดาให้เขาเจ้าแล้วก็
โอ้อัญเชิญ
บัดนี้เขาเจ้าได้บ่ครับอันนี้
เชื่อ เขาเจ้าก็ได้อยู่แต่ละหมวดไอ้ซุ่ม
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านหมวด
อืม
เขาเจ้าไปนำ
เขาแต่แต่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ได้อยู่
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ได้บางคนก็บ่ได้ก็เดียวแต่ตาไปตามันนะ
มีคือกัน แม่นแม่นแม่น
อืม
ก็เลยว่า ไอ้ตั้งแต่อัน ผู้ใหญ่บ้านนั่น
อืม
ว่า งวดนั้นมันออกอหย่างเนาะแล้วว่า มันก็ตัวแดงยิ่งคืนอยู่เนาะนะ
เออ
เอ้า จักเหลียวเอ้ยพ่อใหญ่เบิ่งบ่เห็นบ่มีหยังเด้ล่ะมัน
ใบไม้ปลิวฤดูใบไม้ผลิ
อืม อืม
เขาเจ้า
โอ้เหมือนแต่เว้าแล้วปลาสักเข้บัดนี้
เออ
ใบไม้กูโคกภาพโคกภาพมากครับพี่ครับ
<laughs> เออ
พู้นน่ะ
เขา
โอ้
เขาเจ้าอั่น ว่าแต่นั่นนี่เขาเจ้าสิไปเอื้อน
โอ
อืม้
เนี่ยอยู่บ้านเขาเจ้าเอื้อนพ่อใหญ่เหลี่ยมพ่อใหญ่เหลี่ยม
เออ
อืม
เขาเจ้าเอื้อนตาเหลี่ยมมันว่า
เออ
เออ
ไอ้ไป เขาเจ้าสิพาเปียวเรียกกัน หอมคำพูดเดียวมือเนี่ยนะ
อืมครับ
เอาไปก็ไปตัว เออไปนำเขาเจ้าเขาเจ้าก็พา ก็ไปเบิ่งนำเขาเจ้าบ่เห็นนำเขาเจ้าจักเที่ย
เออ
เออ
ขนาดเจ้าของเป็นผู้อันไปเสื้อนเทวดาให้เขาเจ้าเลย
เออ
ซุ่มหมวดหมวดเขาเจ้า
เชิญมาได้แต่ว่าหั้นบ่เห็นจักเที่ย
บ่บ่เห็นจักเที่ย
อืม
ละ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็ถือคือเที่ยเด้ล่ะ
เออ หลานไปเลยปู่หลานงวดนี้เขา
อืม
เอาเขาว่า
เขาเหมาตัวใด
เขาเมาตัวใดงวดนี้
เอาตัวนี้ล่ะ
ตัวใดล่ะปู่
มือนักๆเทื่อละสี่แสนห้าแสนน่ะ
หนักๆนี่มันเอาอันตัวเดียว
ฮะ
ตัวใดปูตัวเดียวนี่
ตัวเดียวมันเอาอัน ตัวนี้เลยอัน แปดหกนี่
โอ
อืม
แป้ดหก
แปดหกตัวเดียว
เอ้า
โอ้
โอ้เก้าหกบ่เอาเลย
มันมันมาเบียบเลยแปดหกหรือว่า
อ่ะจะได้ไหนปู
ไอ้ เก้าหกนี่มันสิเป็นหกหกก็บอกบ่ถือเลยนางมัน้
โอ
โอ้ปรึกษากันแล้ว
อืมเรียกพศเด้มัน
อืม
เก้าหก
อืมอืม
อืมช่วงไทาย
อืม
เก้าหกนี่เรียกพศเด้ระวังดีๆ
ทีมทวน
อืมอืมอืม
ตัวระวังหกคือหกหกตัวปู
เพราะว่าคันหันหันลงมันสิเป็นหกหกเด้
อ่า
อืม
เลขปูไหมามีมีตัวใดก็ปูสองคู่
เอาสองคู่มันตัวใดพอไอ้อั่นจื้อได้บ่
ฮะ
เอ้ย
ก็บ่แม่นแปดหกกับเก้าหกนี่บ่
แปดหกเก้าหก
คือมันมีแปดหกกับเก้าหกสองตัวนี่
เออมีเท่านี้แหล้ว
อ่า
อืมมันบ่มีเด้ตัวอื่น
โอ
แต่นี่คือหกหกปู
้ กันไว้ก็คือหกหก
กันไว้คือหกหกเพราะว่า
โอ
อื้ ม
มันนั่นบ่หยังเด้อันกันอันหกหกนี่ อาจสิมันเป็นพ่อสอก็บอกว่าถือนะ
ครับผม
อืม
อืม
เกิดมันปีนาฬิกานี่มันก็จะเป็นหกเด้
โอ
เออ
้
อืมเก้านั่น
เก้าก็ได้ไปติ
แม่น
เป็นหกหกได้เป็นเก้าเก้าได้อีก
แม่น
ห่วยมัก
จะเอาแจนๆนี่เนาะพี่น้องไอ้บานนี่
ให้ให้เขาเจ้าหมุนเอาไปยังปู
มันมันบ่ได้ตัวอื่นแหม
เออ
เออบ่ได้ตัวเฮ็ดแต่ได้ก็บ่ได้
บ่
ได้
อืม
เฮ็ด
แค่นี้
เฮ็ดมาสามสูตรก็ได้ตัวเดียวคือ
ได้
อืม
เก่า
ตัวเดียว
ก็เลย เซาเฮ็ด
อ่ะ
อืม
อยู่อีกติ่งเลยบาดนี้
อืม
โอ้
แต่ว่า
ไอ้โทรไปถามมัน
อ่ะ
อืม
ซุมมันลอตเตอรี่
อ่ะไปไหนได้ยังปู
มัน บ่บ่ บ่ทันได้โทรกลับคืนเลย
อืม
โอ
อื้ ม
เผลอๆบ่เนี่ย
อาจจะบ่
อาจสิมันกักเอา
บ่ได้อีก
เออ
<laughs> ซุมนี้ไว้ดีแต่เด้
อาจจะบ่ได้
เออ
แปดหกนี่บ่ปู
อีกคือดังงาน
อืม
เออ
แปดหกนี่บ่
คือเก่าหนึ่ง
แปดหกหกแปดแล้วก็ เก้าหกหกแปดเออเก้าห้กหกเก้านี่แหละ
โอ
โอ
สั่งจองตะจ้องว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอได้เห็นอยู่
ครับอืม
บ่
ห่วยจะได้อีกขึ้นเก่าหนึ่งบ่เนาะบาทนี้เนาะ
มัน
อืม
มันสิสิจั่งใดบุ
ฮะ
อืม
แต่ว่าไอ้อยู่ขอนแก่นนั่นเขาก็ หาอยู่
อ
ครับ
แนืวเขาเจ้าก็ปั๊มน้ำมันเขาดี
ม
โอ้ครับผม
เขาเขาสิกายไปจอดเรื่อยนะ
เออ
ครับผม
ซุมลอตเตอรี่
เออ อืม
โอ้มาคง
ถาม
มาคงสุดท้ายปูก็ยังเน้นคือเก่า
สามตัวเน้นตัวใดปูสามตัวนี่
คือเขา สามตัว กันนี่ล่ะอัน ซุ่ม สี่หางนั่น
อืม
เน้นเบิดเลยบ่เน้นเบิดเลย
ไอ้ซุ่มบ่กันเว้าเรื่อง ให้ปู่มักปู่มักสามตัวนั่นล่ะ
อืม
จะได้ละสามตัว
ตัวไหนปู
สามตัวแล้วก็ไอ้ สี่หางสามตัวสี่หางนี่
สามตัวสี่หางนี่
อืม
มักเบิดเลย
บ่บ่ถิ่มเลย
โอ้บ่ถิ่มเลย้
โอ
แต่ว่าตัวคักๆคือตัวไหนปู
เอาตัวคักๆคืออั่น ไอ้ อิหยังล่ะหกเก้ากับไอ้ แปดเก้า
โอ้สามหกเก้า
โอ้กับอันแปดหก
สามหกเก้ากับสามแปดหกนี่
อืม
โอ้สามตัวตัวคักสองตัวคือแปดเก้ากับแปดหกเนาะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะมัน
เอาสามมาใส่หลักร้อย
อืม
อืมเจ็ดแปดหกกับเจ็ดเอ่อเก้าหกนี่ ตัวร่องบ่ปู
แม่น ตัวรอง
อ้าวลอง
อื ม
ลองและกัน
อ่า
เออ
นี่ทำนี่ยังคือเอา
เออคือเก่าของปูนี่บ่เปลี่ยนแปลง
เพิ่มเติมคือเป็นตัวกัน
บ่บ่เปลี่ยนแปลง
แสดงว่าส่วนมากจะเป็นบนบ่ปู
อืม
หึ
ไอ้มันมันสิเป็นบน แต่ว่าเฮาหั้งกันไว้ไอ้สองไอ้สองตัวนั่นเป็นบนล่าง
อืม เออ เออ
ครับผม คือจะมาให้กับเก้าหนึ่งกับโลกลัง
อืม เออ
ลงล่าง
โอ้
เก้าหกแปดหก
โอ้ยเก่าหนึ่ง คือว่าสิ
อ่า
ไปบ่รอดเด้อว่า
เออ
ไอ้หลวงพี่
เก้าหกแปดหกนี่เลยปู่
ครับผมเก้าหกแปดหก
อืม
หลวงพี่กุ๊กแล้วเราก็
สามตัวสามแปดหก สามเก้าหก
คิดว่าสิเอา
ครับ
เงินแสนบ่ได้
โอ
ว้า
อืม
้
ตัวอืม
ผู้เดียวสามตัวนี่ปู่
อืม
อืม
ก็เลยว่าอั่น <laughs> บ่ได้ก็สร้างหัวมันดอกหลวงพี่ว่า
อ่าอ่า